วันนี้มีศูนย์กระจายมารอหน้าโรงงานตั้งแต่โรงงานยังไม่เปิด มาเช้ามาก เดี๋ยวพาไปดูกันทุกคนว่าเป็นศูนย์ไหน ไปไป และศูนย์นั้นก็คือศูนย์กระจายตลาดไทยปทุมธานี สงสัยหลับอยู่ เปิดประตูแล้วยังไม่เข้ามาอีก ในขณะที่เขาจัดออเดอร์ตลาดไทยกัน เราก็มากินข้าวกัน อันนี้ขนมปังกรอบเอามากินตบท้ายหลังกินข้าวเสร็จ นี่แกงพะแนงหมู ผัดวุ้นเส้น อืม อืม เปิดตัวโลโก้ถุงซีลใหม่กับส่งออเดอร์ตลาดไทยปทุมธานีเจ้าแรก เป็นศูนย์กระจายชามั้ยคนแรก และก็เป็นศูนย์กระจายเจ้าแรกที่ได้โลโก้แบบเต็มระบบครบทุกน้ำค่ะ ก่อนหน้านี้ศูนย์กระจายหรือตัวแทนบางท่านได้ได้น้ำที่เป็นโลโก้ไปบ้างแล้ว แต่ยังไม่ครบหลังจากนี้จะได้โลโก้ครบทุกน้ำแล้วนะทุกคนเดี๋ยวให้ดูก่อนให้ดูหนึ่งน้ำโลโก้เราจะเป็นแบบนี้ งัดออกมานี่ครับ มีที่ถุงนะมีหมดเลยคุณค่าทางโภชนาการอะไรทุกอย่างเลยสำหรับใครที่ถามเข้ามาว่าอยากขายชามั้ยเนี่ยทำยังไงมันง่ายหรือมันยาก ทุกคนไม่ต้องเตรียมอะไร เราแถมให้นี่ มาดูเลย แถมแก้วฝาหลอดให้ครบชุดเลย แล้วก็มีถุงซีลที่เป็นน้ำเตรียมแค่น้ำแข็ง ตัดถุงปั๊บแล้วก็เทใส่แก้ว ยื่นเสิร์ฟให้ลูกค้าได้เลยนี่คือง่ายๆสั้นๆตัดถุงเทยื่นให้ลูกค้า น้ำที่ได้คุณค่าทางโภชนาการแล้วก็ได้อย.ครบเรียบร้อยแล้วนะ ส่วนใครที่อยากขายชามั้ยอยากเป็นตัวแทนจำหน่าย อยากหางานอดิเรกหรือว่าเป็นพนักงานบริษัทหรือว่าอยากหาอาชีพใหม่ๆ ทักมาสอบถามเราได้ หรือคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ว่าสนใจ พี่ไม่ค่อยมีเวลาว่าง พี่มีเวลาว่างแค่ตอนเลิกเรียน เลิกสอนหรือว่าตอนก่อนเข้าทำงานแค่หนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงก็หารายได้ได้แล้วนะขายได้ยี่สิบ สามสิบแก้วก็คือแบบได้แล้วอ่ะ นี่ของเราจึ๊บปั๊บเทแค่นั้นเอง ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ชามั้ยกำแพงเพชรถุงซีลได้โลโก้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตุ๊ริง